ข้อว่าตั้งจิตมั่นเร็วคือ จิตของผู้มีเมตตาเป็นวิหารธรรม ย่อมเป็นสมาธิได้เร็วทีเดียว ความชักช้าแห่งสมาธิจิตนั้นหามีไม่ มหาฎีกาว่าหมายถึงผู้ที่ฌานเสื่อมไปเพราะอันตรายอะไรอะไรก็ตาม เมื่อจะทำสมาธิอีกจิตของเขาจะเป็นสมาธิได้เร็ว เพราะพยาบาทนิวรณ์ได้ถูกกำจัดไว้เสียไกลแล้ว ข้อว่าสีหน้าผ่องใสคือประการหนึ่ง หน้าของผู้มีเมตตาเป็นวิหารธรรมนั้น ย่อมมีสีหน้าผ่องใส ดังหัวตาลสุกที่เพิ่งหลุดจากขั้ว ฉะนั้น ข้อว่าไม่หลงทำกาลกิริยา ความว่าขึ้นชื่อว่าสัมโมหมรณะ ความหลงตายของผู้มีเมตตาเป็นวิหารธรรมย่อมไม่มี ท่านเป็นผู้ไม่หลงเลยทำกาลกิริยา ดังว่าหลับไปฉะนั้น ข้อว่าเมื่อยังไม่บรรลุคุณอันยิ่งกว่านั้นความว่าประการหนึ่งผู้มีเมตตาเป็นวิหารธรรมนั้น เมื่อไม่อาจบรรลุพระอรหันต์อันเป็นคุณยิ่งกว่าเมตตาสมาบัติเคลื่อนจากภพนี้แล้วย่อมเข้าถึงพรหมโลก ดังว่าหลับแล้วตื่นขึ้นฉะนั้น นี้เป็นคาถาอย่างพิสดารในการเจริญเมตตา